มันเป็นอะไรทำไมคำว่าแข้งมันต้องเบาด้วย มันไม่ได้ยินเลยอะ
โอ้ยเด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อย เด็กน้อยถูกแม่ทิ้งโอ้ยแม่ทิ้ง
ของมันเป็นสีแดง
เด็กน้อยโดนแม่ทิ้ง ทุกคนเด็กน้อยถูกแม่ทิ้ง
ขากับแข้งมันก็เดียวกันเนาะ
ความดีดของนาง ตะกี้นางดีดกว่านี้อีก นี่ตบกล้องเลยตบ ไปเลย ถ่ายทำไมนักอีแม่ ดูหนุน
วุ่นวายค่ะ
ลง
วุ่นวาย family ของจริงค่ะ นางนี้ สมก็ชื่อช่องเลยค่ะ วุ่นวาย family นางเกิดมามีแต่ความวุ่นวาย ทั้งเล่นทั้งซน ทั้งดื้อ หน้าต่างนี่ประจำ ไม่รู้ว่าวันไหนจะหลุดหน้าต่างลงไปข้างล่างเนี่ย ปิดก็ไม่ได้ ปิดก็คือความโวยวาย พ่อตั้งชื่อช่องนี้ขึ้นมา สมกับตัวนางเลยวุ่นวาย family ไก่ มองไก่ หาไก่ ส่องไก่ก็ส่องหมา เมษา เมษา หันมาหน่อยเร็ว ไอ้ เอาเร็ว เร็ว เมษา เนี่ยไง เห็นกล้องไม่ได้อะเห็นกล้องไม่ได้ เห็นโทรศัพท์ไม่ได้ อะเอ๊ะ ตะเอ๊ ลูกเช้าใครมา หายไปไหนมาเนี่ย เบื่อน้องเหรอ รำคาญน้องเหรอ เบื่อน้อง น้องวุ่นวายกับหนูเกินนะลูกเหรอ
เพิ่งกลับมาเมื่อคืน น้องก็วุ่นวายจริงๆกันแหละ เมษาก็วุ่นกับเขาไปทั่วหมด ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนมา หายไปคืนหนึ่งก็วันหนึ่ง กลับมาเมื่อคืน เจ๊หมึก เป็นไงลูกหืม น้องวุ่นวายกับลูกสาวแม่ก็เนอะ หนูไม่ชอบความวุ่นวาย หนูไม่ชอบให้น้องกวน แล้วลูกอะ เย่อ้วนเลย เวลาหนูเอาน้องก็ อยู่2 วัน เรียกหาแต่น้อง พอน้องเล่นเจ็บหน่อย น้องเล่นด้วยเล่นเจ็บ ไม่เอาแล้ว เลิก หันมาขู่น้องแทนไล่ตีน้องไม่ได้ไล่ตีน้องนะ น้องนะไล่ตีพี่ ไล่ตะครุบพี่จะกัดพี่จะเล่น เนาะ ห่างกันเหลือเกินน่ะ หนูก็ไม่อยากเล่นเนอะเกิดมาหนูก็ไม่เคยเล่นกับใครอยู่แล้ว นอนนะลูกอะ